สัตว์ใกล้ใกล้จะพักแล้วเนี่ย
มีมี
ตามได้อยู่ครับยังตามได้อยู่ครับตอนนี้
อยู่ไกล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ทีมกดตัวเอไม่ได้อะ
user ที่อยู่กับเรานะครับผม กด A ไม่ได้ต้องแคะออกมาแล้ว ถ้ามันพังจริงๆก็ต้องซื้อใหม่
อุ้ยบ้าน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 เจ็บบ้านเจ็บ
ไปยืน ยืนคุยเขาเฉยเลย
บ้านเจ็บบ้านเจ็บ
ใจเย็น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 
เอ้าข้างหลังเหรอ
เมื่อกี้พี่ยิงเขาไม่แตกตัวนั้นน่ะเออ เราไม่ใช่อาร์คยิงคมนะผมเราเป็นอาร์คยิงตัวนะครับอ่า ยี่พยายามฉีกมุมได้สวยอยู่นะเมื่อกี้ฉีกสวยอยู่แล้วทีมกูมาเบียดบังทำไมนะครับ
เออแฟนทีมรวม เรียบร้อย
สวยสวยห้อง เอ หนึ่งครับผม ห้องที่วางตัวหนึ่งย่นกลับมาแล้ว มาเดี๋ยวเจ็บเป้าเจ็บเป้า ตายแล้วตายแล้ว เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ ไอ้เหี้ยโปรล็อกยิงล่างมาเลยอ่ะ <laughs> จอดแม่งเกรียนมากเลย